นี่ถ่ายธรรมดาแล้วนะ จะไม่มีอะไรตัดต่อกันทั้งสิ้น อ๋อ
เลย มาเล่นยาพิษกัน
โอเค
อ่ะ คนหนึ่งหลับตา หลับตา
หลับ
นายใส่ยาพิษเลย
โอเค
หลับตา หลับตา หลับตา
โอเค
หลับตา
นะ โอเค
เอาเลย มา
กินอันนี้
รอด อันนี้ดีกว่า
รอด
รอด
กิน ตาย โอเค เหลือ
รอด รอด ขอกินด้วย
รอดไหม
รอด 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 รอด
อันนี้นะ
เออ รอด
ฮะ
รอด รอด
ฮะ
รอด
ฮะ อะไรของมันวะ